เออ
คันใหญ่กว่าเดิม และการขับอะไรทุกอย่างก็คือเปลี่ยนโคตรเก่งโดนบีบแตรไปสองรอบ
โอ้โห นะครับ น้องเน็กเขายังไม่รู้เขาหน้าแบบไปแล้ว คือหน้าแบบไปแล้ว แล้วเชื่อไหมว่า
เพิ่งซื้อยังไม่ถึงอาทิตย์เลยอืม
ใช่ผมว่าไอ้อย่างเงี้ยมันคุ้มค่าตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราซื้อห้องเขาเรียกห้องทำงานส่วนตัวหรือห้องพักผ่อนส่วนตัวไปกับเราด้วย สวัสดีครับพวกผมบิงบิงไดครับผมแล้วก็นี่นะครับ เรียกได้ว่าอยู่กันมานานแล้วเป็นน้องสาวคนหนึงเลยแล้วกันที่เมืองดัลลัสนะครับผมได้ซื้อรถใหม่แล้วนะครับก็เป็น Model Y Juniper เพิ่งทำคลิปไปเองก็รีวิวของแต่งโจว่าไปนะครับกับรถคันนี้แหละเรียกเข้ามาเลยเพื่อจะมารีวิวนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอให้เล็กแนะนำตัวกันแล้วกันสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะชื่อเล็กนะคะ อยู่ริชาร์ดสันค่ะ แถวแถวดัลลัสแถวแถวนี้แหละ
ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ ถามเลยแล้วกันนะครับทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้รถ Tesla Model Y Juniper
คัน คันเก่ามันก็เป็นรถน้ำมันเนอะแล้วก็ใช้มานานหลายปีแล้วแล้วก็ใกล้ๆแบบเริ่มใกล้ๆจะพังแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้ก็ตอนแรกกะว่าจะใช้รถน้ำมันต่อ Lexus แต่ว่าคิดไปคิดมามันก็แบบเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็ได้ได้เทสลาแล้วก็แบบไม่ต้องไม่ต้อง maintenance อะไรมากพวกแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะเราก็เป็นผู้หญิงเราก็ไม่ได้แบบถนัดด้านนี้มากเราก็ต้องไปใช้บริการพวกแบบ shop ทำให้อะไรอย่างเงี้ย ทุกปีทุกหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็วุ่นวายเรานิดนึง
อืม อ่าคือพูดง่ายๆคือมันมีเรื่องค่า maintenance มาเกี่ยวในอเมริกา
ใช่
อ่ะรถที่เล็งไว้ตอนนั้นอ่ะก่อนที่จะเป็น Model Y เนี่ยเป็นรถอะไร
Lexus
ตัวไหน ตัวไหนครับเนี่ย
เอ่อเป็นเอส ยู วี อาจจะเป็น เอ็น เอ็กซ์ หรือ ยู เอ็กซ์
อ่ะก็คือ เอ็น เอ็กซ์ ก็ขึ้นภาพมาเลยฮะ เอ็น เอ็กซ์ สองร้อย ที แหละอ่าหรือไม่ก็จะเป็นตัว ยู เอ็กซ์ ไปเลยเหรอ
อืม
ยู เอ็กซ์ สามห้าศูนย์มั้ง
เพราะว่ามันจะเล็กหน่อยแบบไม่อยากได้ใหญ่มากถ้าใหญ่มากมันจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ของ Lexus
อ๋อใช่ อาร์เอ็กซ์
อืม
สามห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไป สี่ห้าศูนย์ H Hybrid ก็มีก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไปเลยคือตอนนั้นเล็ง
อืม อือฮึ
Lexus เอ็น เอ็กซ์ ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทำไมจู่ๆมาเป็น Model Y จริงๆจะไป Model สาม ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ก็ตอนแรกตอนที่ไป test drive อะ test ทั้งโมเดลสามแล้วก็
อืม
Model Y feel อะชอบจริงๆชอบโมเดลสามมากกว่านะเพราะว่าเหมือนแบบมันรู้สึกว่ามันนิ่มกว่าแต่ว่าคิดไปคิดมาก็ตอนนั้นที่คำนวณอะเผลอๆ Model Y อาจจะถูกกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นตัวเก่า
ใช่เพราะตัวเก่าตอนตั้งแต่ตัวเก่าแล้วก็แบบเออก็เลยเอองั้นดู
อ่าตัวเก่ามันจะถูกกว่า
Model Y ดีกว่าเพราะมันก็ได้คันใหญ่กว่าเผื่อในอนาคตต้องแบบย้ายบ้านหรือว่าจุของเยอะอะราคามันไม่ได้ต่างกันมากไงก็เลยรู้สึกว่าเออใช้
อืม อืม
Model Y ไปเลยก็คุ้มดีแล้วก็พอดีว่า
อืม พี่สาวที่ที่ทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนใจ
ก็จริงๆอะพี่เริ่มต้นเลยอะพี่สาวเป็นคนเริ่มต้นให้เปลี่ยนใจมาใช้เทสลาเพราะว่าตอนแรกบอกเขาว่าโอเคเดี๋ยวจะไปซื้อ Lexus ให้พาไปช่วยดูหน่อยแล้วเขาก็เลยแนะนำมาว่าทำไมไม่ใช้เทสลาเพราะมีเพื่อนเขาใช้แล้วเขาก็ดูคลิปพวกแบบรถชนหรืออะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันมันแข็งแรงมากคือคนอะมีเปอร์เซ็นต์ไหมที่คนตาย
อืม ปลอดภัย เออ น้อยมากคือน้อยมาก
เออแบบแทบเท่าที่เท่าที่รู้ก็คือเหมือนแบบแทบไม่เคยมีแต่ว่ารถพังอะไรก็จริงแต่ว่าคนปลอดภัยมากค่าน้ำมันก็ไม่ต้องเสียก็ลดเอ่อค่าใช้จ่าย
ไปชาร์จ Supercharger แทนเออ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ Lexus เนี่ยค่าน้ำมัน น้ำมันที่เติมอะมันต้องใช้แบบแบบพรีเมียมใช่มันก็จะยิ่งแพงเข้าไปอีกแล้วค่า
พรีเมียมอ่า
maintenance ต่างๆ ก็จะแพงกว่ารถแบบพวก Honda Civic หรือ Toyota อะไรอย่างนี้
อืมก็คือให้รางวัลชีวิตในเมื่ออ่าทำมานานนะฮะทำงานมาเหนื่อยแล้วก็ให้รางวัลชีวิตคือพี่สาวก็เป็นหนึ่งใน
อืม ประมาณนั้น ใช่ อืม ก็สำคัญเหมือนกันเออ
สำคัญนะคือจริงๆอ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าเทสลาเนี่ยเป็นรถที่ขับเพี้ยนไม่เหมือนกับรถชาวบ้านรถรถทั่วไปเนี่ยคันเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้ละอ่ะอย่างแรกเนาะคันเกียร์ก็อยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยวอาจยังมีอยู่
อือฮึ
Model Y ยังมีอยู่ก้านเกียร์เนี่ยงงไหมก็คือเป็นตรงนี้การที่เราเปลี่ยนจากเทสลาอ่าจากรถยนต์น้ำมันเลยมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเลยนี่มันเปลี่ยนหนักนะเพราะหนึ่งในนั้นก็คือ one pedal ละที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต
อ่าฮะ
อ่ะถามเลยว่าความรู้สึกที่พอได้มาขับครั้งแรกเนี่ยมันงงไหมมัน
วันแรกอ่ะจะคว้าเกียร์ตลอดเลยแล้วพอแบบแล้วก็แบบกลัวด้วยเพราะว่ารถคันใหญ่กว่าเดิมที่ที่เคยขับนะอันนี้ส่วนตัวแล้วก็การขับอ่ะคือแบบมันมันต่างอ่ะเพราะเราต้องมามามาทำเกียร์ตรงเนี้ย
อืม อืม อ๋อเออมัน
เคลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันไม่ได้มีเกียร์เหมือนรุ่นเก่าตรงนี้แล้วเมื่อกี้ลองไปขับของพี่บิงอ่ะ
อ่าอ่า
มันมีเกียร์ตรงเนี้ยเราก็จะหาที่เลื่อนตลอดเลยเพราะเราใช้นี้มาประมาณ week หนึ่งแล้ว
อ๋ออ่าอ่าใช่ใช่
เราก็จะเอ้า ไม่มีอ๋อตรงนี้เป็นตรงนี้แทนมันก็จะสับสนนิดนึงระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
คือเขาไม่เคยขับรุ่นเก่ามาก่อนเลยไง
ใช่ไม่เคยขับ
เออไม่เคยขับรถ อี วี มาก่อนในชีวิตเลย
ไม่เคยนี่คันแรกเลยคันแรกก็เทสลาเลย
เออไม่เคย คันแรกเลยนะฮะ ออกมาคันแรก Juniper เลย
อ่ะฮะ
แล้วพอพอมาตอนแรกเนี่ยวันเมื่อกี้อ่าแฟนผมให้นมอยู่เนาะแล้วก็ <laughs> ผมก็ต้องขับอีกคันหนึ่งก็เลยบอกเขาว่าอ่ะงั้นก็ขึ้นไปขับแล้วกันพอขึ้นไปขับก็มีความงงกับคันเกียร์มันเออมันไปอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ เกียร์ต่างกัน
เกียร์ต่างกัน
อืม
พออ่ะโอเคเรื่องเกียร์ก็จะมีปัญหาละแล้ว one pedal ล่ะหลังจากเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าตอนขับไปติดไฟแดงหรือขับออกตัวยังไงงงไหมหรือยังไง
มันจะติดเหยียบเบรกตลอดเลย
อ๋อแล้วเหยียบไหมเราเราเหยียบไหม
ก็เหยียบนิดนึง
แต่สุดท้ายพอเรา
แต่จริงๆพอปล่อยพอปล่อยแล้วมันก็เริ่มหยุดแล้วล่ะแต่มันแบบถ้าเกิดรู้สึกว่ามันใกล้คันข้างหน้ามากก็จะพยก็จะเหยียบ
อ่ะงั้นพี่ถามเลยแล้วกันปรับตัวกี่วันกว่าจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ one pedal อะไรอย่างเงี้ย
พอเริ่ม
เลยปรับตัวกี่วัน
เอาจริงๆวันวันที่สองอ่ะก็เริ่มรู้
อืม
feel โอเคขึ้นเพราะวันแรกใช่ไหมวันแรกจาก
อืม แป๊บเดียวเองเหรอ
อ่ะฮะ
วันเดียวเองนะเนี่ย
คือวันแรกอ่ะเก่งมากบอกเลยขับจากที่ไปรับเทสลากลับบ้านอ่ะเพราะมันเป็นทางที่เราเราไม่ได้ไปมันไม่ใช่ทางที่คุ้นด้วย
อ่าใช่มันไม่ใช่ทางที่เราขับขี่ทุกวันอ่า
ไม่ใช่ทางที่คุ้นแล้วคันใหม่
อ่าอ่าอ่า
คันใหญ่กว่าเดิมแล้วการขับอะไรทุกอย่างก็คือเปลี่ยนโคตรเก่งโดนบีบแตรไปสองรอบ
โอ้โห <laughs> เฮ้ยบีบแต่รถสวยเปล่าหรือรถสวยนะบีบแต่
ไม่รู้ แต่พอวันที่สองเราไปทำงานใช่ไหมเราก็ใช้คันนี้ขับเลย แล้วมันเป็นทางที่เราขับอยู่ทุกวันเราก็เออมันก็โอเคนะมันมันก็ไม่ไม่ได้แย่มาก
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเริ่มคุ้นชินแล้วก็ทำหลายๆวันก็แบบโอเคขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็แบบโอเคอะแค่กลัวแบบกลัวคนมาชนอะเพราะแบบประสบการณ์ชีวิตคนมันชอบมาชนรถเราไม่รู้เป็นไร
โอเค อ๋อ ไม่รู้เป็นไรนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ที่ที่บอกเลยนะว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยขับรถ
เออ
อี วี มาก่อนใช้เวลาปรับตัวแค่วันเดียว
อือฮึ
ก็ขับได้ละแล้วไม่ได้งงกับเกียร์ละก็คือวันที่สองวันที่สามมาก็ไม่งงละแต่ยังไม่ไม่เคยใช้ Full Self Driving นะครับคันนี้มี Full Self Driving มาใช้ฟรีสาม สามเดือนไม่ยอมใช้นี่ขับมาประมาณเท่าไหร่เกือบร้อยกิโลอ่ะ
ใช้ไปแล
ไม่เปิด Full Self Driving เลย
้วใช้ไปแล้วสองครั้ง
แต่ไม่กล้าใช้ใช่ไหมไม่กล้าค่ะ
ก็กลัวค่ะนี่กลัวนิดนึง
กลัว ทำไมกลัวอ่ะถามหน่อยความรู้สึก Full Self Driving พอมันขับให้เราเรารู้สึกยังไงบ้าง
พอแต่ที่ใช้มามันก็โอเคนะเหมือนแบบเอาจริงๆ Full Self Driving กล้าตัดสินใจมากกว่าเราเพราะถ้าเกิด
อ๋อเออเออเออ
บางครั้งอ่ะเหมือนมีครั้งหนึ่งใช่ไหมมันก็เลี้ยวให้อะไรให้เสร็จแล้วเราก็เห็นแล้วล่ะว่าเราจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเลนถ้าเป็นเราอ่ะเราเห็นแล้วมันมันค่อนข้างใกล้เหมือนกัน
เราจะไม่เปลี่ยนละเออเออเออ
เราจะไม่เปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนให้เลยเราก็แบบตกใจนิดนึง
อ๋อ
แต่ก็โอเคมันก็เราเราก็ก็คิดว่ามันก็คงมีเขาเรียกอะไรอ่ะเออเออ
ปลอดภัยความปลอดภัยระดับหนึ่งถึงกล้าเปลี่ยน
เพราะถ้ามันอาจจะขับได้ดีกว่าที่เราขับอ่ะ
แล้วพอเปิดไปสองครั้งแล้วไม่เปิดอีกเลย รู้สึกว่าไม่ได้ <laughs> มันไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันก็คิดว่าเดี๋ยวหลังหลังๆจะใช้
ก็ได้
บ่อยขึ้นเพราะว่ามันใช้ฟรีได้สามเดือนก็จะใช้ให้คุ้ม
อ่า สามเดือนนี่ตกเดือนละร้อยนะ subscription นะครับสามเดือนก็สามร้อยเหรียญนะครับใช้คุ้ม
อืมก็จะใช้ให้คุ้มเพราะหลังจากสามเดือนก็เดี๋ยวคิดอีกทีว่าจะซื้อไม่ซื้อ
ก็ ไม่ ไม่ซื้อนะครับมันมีคำถามหนึ่งสำหรับคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ซึ่งผมกับเล็กเนี่ยตอนนี้เราอยู่อพาร์ตเมนต์กันละอ๋อพี่ก็อยู่อพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีที่ชาร์จละ
อ่าฮะ
เล็กก็อยู่อพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีที่ชาร์จ รู้สึกว่าอ่ะถ้าถามจริงๆเลยประหยัดกว่ารถน้ำมันไหมพอเราไปชาร์จ Tesla Supercharger หรือว่า
เพิ่งไปชาร์จมาสองครั้งเองอ่ะก็เลยยัง
สองครั้ง
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้เดือนหน้าจะดูว่าต้องชาร์จกี่ครั้งแล้วจะจะมาคำนวณว่าตอนเติมน้ำมันเติมกี่ครั้งเท่าไหร่
แล้วก็มาคำนวณเป็น อ๋อ เออใช่
แต่ล่าสุดอะเติมไปสองครั้งครั้งหนึ่งเติมตอนที่ประมาณห้าสิบกว่าๆเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์จนถึงแปดสิบใช่ไหมเสียไปเจ็ดบาท
อ่าอ่า อ่า เจ็ดเหรียญอ่าประมาณเจ็ดเหรียญอ่าประมาณสองร้อยกว่าบาท
อ่าเจ็ดเหรียญ แล้วครั้งที่สองชาร์จตอนสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไปถึงไหน ตอนเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถึงแปดสิบ
โอ้ตอนก็เยอะนะ น่าจะเกินสิบเหรียญอยู่
ยี่สิบห้านาทีนั่งดู YouTube ได้คลิปหนึ่ง
อ๋อ
สิบเจ็ดหรือสิบแปดเหรียญนี่แหละ
ก็เท่ากับน้ำมันครึ่งถังหนึ่งถังสมัยนี้ครึ่งถัง เพราะว่าน้ำมันน้ำมันตอนนี้แพง
อืม ใช่เพราะว่าปกติถ้าเติมน้ำมันรอบนึงอ่ะจะตั้งแต่ยังเลยลดน้อยกว่าครึ่งนิดนึงอ่ะจนถึงเต็มอ่ะมันจะประมาณยี่สิบกว่าบางครั้งสามสิบ
อืม อ๋อยี่สิบแล้วยี่สิบไปแล้ว
ยี่สิบแล้วยี่สิบจนถึงสามสิบอ่ะ
อ๋อยี่สิบเหรียญนะครับอ่ะก็เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าประหยัดกว่าหรือไม่ประหยัดกว่าเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยพอหลังจากที่ได้รถมาเส้นทางการขับขี่มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมเราต้องไปนู่นไปนี่เพิ่มขึ้นไปติดฟิล์มไปทำอะไร
ใช่เพราะว่า ใช่ใช่
อ่ามันมันก็อาจจะยังบอกไม่ได้ว่า
เพราะว่าช่วงแรกมันมีแบบไปนั่นไปนี่ยังยังไม่ใช่ทางรูทที่ใช้ทุกวันใช่
ที่เราใช้งานทุกวันอ่ามันก็เพราะฉะนั้นยังตัวนี้มาเพิ่มเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายไม่ได้แต่บอกเลยว่าสะดวกสบายไหมหรือว่าหงุดหงิดมากกว่าเดิมโอ้โหซูเปอร์ชาร์ Supercharger ครึ่งชั่วโมงแบบจะเป็นจะตายมี
ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าก็นั่งดู YouTube ไปนั่ง
ในในรถที่เปิดเป็นจอใหญ่ดู
ยะ เออดูเทพลีลา
โอ้ ดูเทพลีลานะ <laughs> พี่เอง
พี่เหว่ง
<laughs> โอเคอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ว่าเป็นไม่ตายนะครับการใช้ Tesla Supercharger ในอเมริกาแต่ในไทยถ้าถ้าต้องวนเยอะๆก็ตายแต่ว่าสมัยนี้เขาพัฒนาแล้ว
เพราะว่าอ๋อแล้ว Supercharger มันมีแถวบ้านหลายที่ด้วยก็เลือกอันที่ใกล้
เข้าถึงยากไหมเข้าถึงยากไหม
ไม่ยากเพราะว่าตอนแรกอะเข้าใจว่าต้องไปเพโนประมาณสิบกว่านาทีจากบ้าน
อ่าอ่าอ่า
แต่พอ search ขึ้นเอ่อ Supercharger มันมีอันที่ใกล้กว่าแค่แปดนาทีดิฉัน
แล้วก็ขับไปธรรมดา
ก็ขับไปเลยใกล้มาก
เติมน้ำมันบางทียังอ้อมกว่าแต่แค่มันไปรอที่สถานีนานขึ้น
เออ busy เหมือนกันนะสถานีนั้นอะ
โอ้ก็แสดงว่าคนใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเยอะไง
ใช่
อ่าโอเคชอบอะไรรถคันนี้บ้าง ขอสองอย่างแล้วกันที่แบบเอ๊ะได้มาแล้วรู้สึกแบบชอบมากเลยมันไปเลย
มันมีอีกอย่างหนึ่งคือปกติใช่ไหม
อ่าฮะ
เวลาทำงานมันจะมีเบรกหนึ่งชั่วโมง
อ่าอ่าใช่
และปกติตอนรถน้ำมันเราก็จะเราชั่วโมงหนึ่งอ่ะเราก็จะกินข้าวประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอีกครึ่งชั่วโมงอาจจะเอามานั่งนอนในรถ
เฮ้ยเล็กสตาร์ทรถนอนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่สตาร์ทคันเก่าไม่สตาร์ท
แล้วนอนตากแดดเนี่ยนะ
บางวันมันช่วงนั้นบางวันมันมันไม่ร้อน
มันร่มอากาศมันจะร้อนไม่ร้อน
เออแต่วันที่ร้อนก็ร้อนแต่ว่าก็แบบอยากออกมานั่งพักอะไม่อยากอยู่ในร้าน
อ่า อืมมันก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวสักครึ่งชั่วโมง
ใช่เออมันนั่งเล่นอะไรหรือว่านอนนั่งพักอะไรนิดนึงมันก็จะร้อนใช่ไหมเราก็จะเปิดหน้าต่างเอา
อ๋อ
แต่พอเป็นอันเนี้ยเราก็ได้ลองทดลองสองวันก็คือวันแรกนอนตรง
ชอบมาก
passenger เอน
อ่าฮะ
มันก็มีลมตลอดเราก็เปิด camp mode เนาะก็โอเคดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอนได้ไม่สุดเท่าไหร่มันไม่ค่อยนอนเบาะนี้
อ่า แล้ว มาถึงเบาะหลังเหรอ เบาะนี้เหรอแล้วเป็นไงตอนนี้แก้วิธียังไงคือพับเบาะนอนเลย
แล้วก็เลย วันที่สองก็เลยไปนอนข้างหลัง
พับเบาะนอน
ไม่ได้พักนอนข้างหลังตรงเนี้ยตรง passenger seat อะเออนอนเป็นแมวก็โอเคแต่แค่ปวดคอนิดหน่อยแต่มันก็ดีอะที่มันเย็นแล้วเราก็เปิดเพลงฟังด้วยแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยลดไป
อ๋อนอนเป็นแมวขดนอนนะ ก็คือนอนเนาะ
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งลดประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์เออน้อยมาก
หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะแบบเออสบายดี
คือพูดง่ายๆคือเราเช่าโรงแรมส่วนตัวในที่ทำงานใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงมันก็มีค่านะที่เราจะได้พักผ่อน
อืม
recharge
ใช่ใช่
พลังกลับไปทำงานใช่ไหม
ใช่เพราะปกติมันมีอยู่บางวันอะที่แบบมานอนรถน้ำมันแล้วแบบเราไม่กล้าเราไม่อยากเปิดตามรถนอน
ในการสตาร์ทรถเออใช่
เราก็เปิดอันนี้เอาแต่ก็คือเหงื่อทั้งตัวเลยกลับไปเหมือนไม่ได้พักเลยเหนื่อยกว่าเดิม
คือเรา ถามว่า <laughs> ถามว่าคุ้มค่า <laughs> อ่ะมันคุ้มค่าแหละถ้าเกิดว่าถ้าถ้านึกถึงคนที่อ่ะต้องทำงานแล้วก็จะต้องมีพักเบรกระหว่างวันผมว่าไอ้อย่างเงี้ยมันคุ้มค่าตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราซื้อห้องเขาเรียกห้องทำงานส่วนตัวหรือห้องพักผ่อนส่วนตัวไปกับเราด้วยนะครับอ่ะ
<chuckles> อืม อืม
อันนี้ถึงพูดถึงสิ่งที่ชอบแล้วพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบดีกว่ากับรถคันนี้
อ่ะฮะ ไม่ชอบเหรอก็ยังนึกไม่ออก
ยังนึกไม่ออกเพิ่งใช้มาแค่อาทิตย์เดียวนะครับ
ใช่ใช่
แต่พูดถึงแผลแรกดีกว่านะครับอ่ะขอให้รีวิวแผลแรกหน่อยเมื่อกี้หน้านี่คือแบบไม่ไหวแล้วนะครับ
<laughs> เซ็งเลย
อ่ะให้พูดเลยอ่ะ
ก็คือมาติดฟิล์มรถใช่ไหม แล้วก็ติดเอ่อ ceramic coating ด้วยกับร้านที่คุณพี่บิ๊กเขาแนะนำว่าเอ้ยติดดีราคาถูก
อ่า <laughs> คุณพี่ อ่ะบีโลขึ้นมาเลยนะครับ
เราเราเราก็ไปเลยเดนตันจากบ้านมาประมาณสี่สิบนาที
อ่าฮะ
ก็เสร็จปุ๊บมึงเขาก็ติดโอ้ก็ดูเผินๆเรียบร้อยแล้วเขาพอไปถึงเขาก็บอกว่าเออแบบฉันอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งฉันน่ะนู่นนี่นั่นนี่กระจกแตก กระจกหน้าต่างมัน
อ๋อ
crack เพราะว่า
อ่ามีรอยมีภาพอ่ะมีภาพเป็นเสิร์ช
เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเขาเออเป็นทีมงานเขาไหม
จริง ไม่คือจริงๆอ่ะเขาติดฟิล์มเก่ง
อ่ะฮะ
แต่พอไอคนที่มันมาติด ceramic coating อ่ะก็คือมาขัดมาขัดเคลือบแก้วเขาเรียกว่ามาเคลือบแก้ว
อืมอืมอืม
ไอคนนั้นเนี่ยมันไม่เคยทำรถเทสลา
อืม
พอมันมาปุ๊บมันจะเคลือบประตูขวามันก็ปิดป๊อกปักเลยฮะปักแตกเลยเหมือน คือที่ไทยเคสนี้มีมีกันเยอะมาก หลายร้านทำกันแตกเยอะมาก แต่ตอนนั้นอ่ะผมยังไม่ได้บอกเล็กนะครับ น้องเล็กเขายังไม่รู้เขาหน้าแบบไปแล้ว คือหน้าแบบไปแล้ว แล้วเชื่อไหมว่า
เพิ่งซื้อยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ใช่เจ้าของร้านนี่คือแบบเสียงจะร้องไห้แล้วอะผู้หญิงอ่ะ เสียงเขาจะร้องไห้แล้วเขาบอกว่าอย่าอย่ารีวิว Google ได้ไหม สรุปฟิล์มรถคันนี้นะครับ รวมถึง ceramic coating เขาทำให้ฟรีเขาบอกว่า เออ ไม่ต้องคิดตังค์เอาไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไปซ่อมกับเทสลามันมีค่าใช้จ่ายอะไร ค่อยมาเบิกแยกทีหลัง
อ่าเขาบอกเขาพยายามโทรเทสลาแล้วแต่ว่าเทสลาเขาไม่รับเพราะว่าไม่ใช่เจ้าของโทร
โอ้เขา โอ้เขาซีเรียสมากเลยนะเขาเอา VIN number รถไปโทรหาเทสลาบอกว่าต้องการซ่อมรถคันนี้เขาบอกไม่ได้
อ่า
เพราะว่าเบอร์ที่โทรมันไม่ match กับ VIN number ที่ที่มีอยู่ในในระบบ ก็คือเลขตัวถังรถอะถ้าสมมุติว่าเราโทรไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ใช่มือถือของเจ้าของรถเขาจะไม่ซ่อมรถให้เขาจะไม่เบิกอะไรเขาจะไม่ทำเซิร์ฟไม่เปิด service ให้เรานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งเลย แล้วเป็นยังไงครับ หลังจากนั้นหน้าแบบเบลอเลย
อืมก็เซ็ง
ลอยลอยลอยในอากาศเลย
เซ็งนิดนึงเลย
คือรักรถมากนะ เมื่อกี้ผมขึ้นมาบนรถนะ
มันรถใหม่ไง มันก็แบบเนาะ
มีรอยนิ้วมือตอนออกมาก็ยังแบบไปเช็ดเช็ดเลย
เออ
<laughs> แต่อันนี้ก็ต้องต้องบอกอย่างหนึ่งแล้วกัน คือต้องต้องมองว่ามันถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกัน เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะไปเกิดอะไรนอกจากนี้หรือเปล่าดีดีที่มันเป็นแค่ตรงนี้นะครับ
อือฮึ yeah
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสิ่งที่ชอบไม่ชอบแล้วก็ประสบการณ์แรกนะครับ เป็นคอนเทนต์ได้เลย เดี๋ยวจะมาดูกันว่าแผลนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะโพสต์ใน Blink Drive แล้วก็โพสต์ใน YouTube ด้วยนะครับ ก่อนไปจะฝากอะไรไหมฝากอะไรให้ติดตามไหมฮะสำหรับคนที่เขาอยากรู้รู้จักเล็ก
อ๋ออินสตาแกรมขึ้นตรงนี้ก็ได้เนี่ย
หรือว่ายังไงอินสตาแกรมขึ้นไอจีเลยแล้วกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละ
<chuckles>
วันนี้ก็ขอขอบคุณเล็กมากเลยที่เอารถมาให้รีวิว
โอเคค่ะ
แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงรถคันนี้ครบ ห้าหมื่น ไมล์เดี๋ยวผมจะกลับมาอีก ผมจะกลับมาหาทุกคนที่รถมันวิ่งครบแสนกิโลนั่นแหละโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
ดีค่ะ